เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กดลง
อันความรักก็เหมือนเมฆที่ล่องลอย อยากหยิบสอยก็เกินเอื้อมจะใฝ่หา เมื่อถึงคราวกลายเป็นฝนหล่นลงมา ก็ถึงคราตัวข้าเปียกฝนเอ่ย ถึงมีดจะคมแค่ไหนก็ตัดใจจากเธอไม่ได้ อืม อากาศดีจริงๆ หน้าหนาวทีไรหัวใจเพ้อ ถ้าเธอมีใจคงหายเหงา อยากกระซิบข้างหูเธอเบาๆ พูดว่าเรารักเธอทั้งหัวใจ อืม รักเขาข้างเดียวเหมือนเกลียวเชือก เธอรักเราเผื่อเลือกหารู้ไหม ถ้าหากเธอไม่รักเราก็แล้วไป เรารักเธอต่อไปก็แล้วกัน ทำตัวห้าวระวังกินข้าวผ่านธูปนะ
เอ้ย
ทำความผิดต้องติดอยู่ในคุก แต่ถ้าทำให้มีความสุขต้องติดอยู่ในใจ พักนี้ดูแปลกๆนะครับ โดนัทยังมีรู แล้วเวเฟอร์อย่างยูทำไมจะมีรูไม่ได้
เฮ้ยดีๆนะเว้ย
มา อย่างนี้ต้องสู้กันหน่อย
อย่าเล่นกับระบบ
ก็มาสิ
นี่นะนี่นี่ไงเล่นกับระบบเหรอนี่ไง
จะพวกตำรวจนี่นะนี่นี่ไงใครเล่นกับระบบวะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงมาดิ นี่ไง
โจะจ้าจังหวะนี้เสร็จคาละ
โอ้ย
ฉับเขาให้เป็นไงล่ะโชโชจ้าโอ้โหจุกเลยนี่แก
จากโดนแล้ว
เออเฮ้ย
หยุด อย่าสู้ วางมีดลง จะไม่มอบตัวแกโดนแน่ เจ้ามีด ได้สิ บิลลี่ ถ้านายต้องการแบบนั้น
สารวัตร
เฮ้ย
เรามาเดี่ยวกัน
ก็แค่มะนาวใส่แว่นมันจะสักแค่ไหนวะ
นักเลงเหรอ
โอ้โห
น้อย
โอ้โหนี่แน่มาเด้ เอ็ก บี ไอ เหรอนี่ไงมาเด้ เฮ้ย เอ็ก บี ไอ เหรอ โอ้โห
นักเลงเหรอ
โอ้โหเอามาเลย
ฮะนักเลงเหรอ
มาเด้โอ้โห
จำไว้ บิลลี่ ทีหลังอย่าไปข่มขู่ทำร้ายร่างกายใครอีก
ยอมแล้วครับคุณเจ้าหน้าที่โธ่ผมก็แค่มาทวงหนี้ค่าไฟเอง
ทำตัวห้าวระวังกินข้าวผ่านธูปนะ
เอ้ย
จ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้า
ฝีมือไม่เห็นแจ๋วเหมือนปากเลยลูกวะย่าย่า
จ้าเฮ้ย โจมตีไม่หยุดเลยเว้ย
ย่าย่ามาดิฮะย่า Final Flash ทีนี้ก็เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ น่าเสียดายจริงๆที่ต้องกำจัดพวกแกทั้งหมด ตายซะ ครับสารวัตร เฮ้ย
ฮึบจ้ะ
ฮึบฮึบฮึบ
จ้ะ จ้ะ
ฮึบ
ฮึบจ้ะ
ฮึบ
จ้ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ ฝีมือดีสมคำเล่าลือนี่แต่แกไม่ใช่คู่มือของชุดเกราะนี่หรอกนะ หายไปซะ ก็บอกแล้วว่าชุดเกราะของข้ามันไร้เทียมทานเฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะไอ้แก
มาต่อยกสองกัน
หน่อยพอโล่นั่นงั้นเหรอไหนลองอีกทีดิ ย่า
มะนาวขี้
โอ๊ย อ้า
สองมะนาวเอาไปอีกดอก
เฮือ เฮือ
จ้ะ
ในเมื่อพลังใช้ไม่ได้ผลต้องสาวหมัดรัวๆแทนแล้ว หมัดปืนโกจะจะจะทนได้ทนไปด้วยยังไงแกเป็นแค่มะนาวจะสู้เกราะเหล็กได้ไงวะย่าจึ๊กจะจะต่อยให้น้ำมะนาวแตกเลย
นั่นมันอะไรอ่ะ
จะ จะต่อยให้น้ำกระจายเลยย่าจะ
เอาละพลังงานมาจากตรงนั้นสินะ
ย่า ย่า อ่ะเฮ้ย มันใช้โล่นั้นโจมตี Arc Reactor เรา
จบสักที
เฮ้ยเดี๋ยวอ้า
เดี๋ยวสารวัตรจะอุ๊บจ้าเออโดนเขาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิสายลุงนี่สารวัตรเองนะจ้าเออจ้าโอ้ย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 จ้า จ้าอ่ะ อ่ะเออโอ้โหน้ำมะนาวซิบซิบเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยอุ๊บเออโอ้ยอุ๊บ
<laughs> นายคิดว่าจะชนะฉันได้งั้นเหรอสารวัตร
คุณเลือกแบบนี้เองนะ
เฮ้ย เกือบหลาแตกกลับมาได้
เฮ้ยพวกเราไอ้มนุษย์มันสู้กับสารวัตรว่ารีบมาดูกันเร็ว ไหนไหนครับ
เอาหมอนอุดซะนี่เหรอ โอ้โห เฮ้ย น้อย เล่นของแรงเหรออย่างนี้ต้องกระทืบให้เละ เฮ้ย จงบี้ไปซะ เป็นแค่มะนาวจะมาห้าวกับมนุษย์เหรอแค่นี้ก็เรียบร้อยลาก่อนสารวัตร เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
มีดคมดีไหมล่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอาละคุณสู้ไม่ไหวละยอมให้จับซะดีๆ
เจ้าหน้าที่ทุกคนถอยออกมาอย่าเข้าไปใกล้มัน
ฮะถอยก่อนพวกเราเชื่อไอ้นาวมันหน่อย
เฮ้ย
ว้ายแบบปืนฉัน มันมีมีดอีกเล่มเป็นอาวุธนี่เองอะ
นั่นมันมีดยานากิบะ แกใช้มีดเล่มนี้ก่อคดีสินะเอาละยอมให้จับซะดีๆเจ้ามีดทื่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าวู้คิดว่าจะจับข้าได้ง่ายๆงั้นเหรอสารวัตร ยะ
ยะเฮ้ยจ้ะ ฮึบยะเฮ้ยจ้ะ ไอแรงอัดอากาศมหาศาลนี่มันอะไรกัน
นั่นคือท่า Sonic Blade ที่ข้าคิดขึ้นมาเพื่อจัดการแกโดยเฉพาะไงล่ะสารวัตร Sonic Blade
เฮ้ย เฮ้ย อย่าแล้ว โอ้ย
สารวัตร
เป็นไงล่ะสารวัตรนอนในกำแพงนุ่มสบายดีไหม วู้เอาละเล่าเรื่องตลกมาพอละเรามาจบเรื่องบ้าๆนี่กันเถอะสารวัตร วู้ Sonic Blade เฮ้ย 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 จ้ะ โอ้มีของดีเหมือนกันนี่ เราก็มาฟันกันจะจ่าไปเลย
บ้าจริงขืนสู้แบบนี้ต่อไปเราแพ้แน่ฝีมือและพละกำลังของมันสูงกว่าไอ้มนุษย์มาก แบบนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายที่เดิมพันด้วยชีวิตของเราซะแล้ว ย่า
โอ้โหนี่แกคิดจะดวลท่าไม้ตายกับข้าด้วยดาบเล่มเล็กนั่นงั้นเหรอคงเตรียมใจไว้แล้วสินะสารวัตร เข้ามาเลย
สารวัตรพูดแบบนี้ไม่ให้เกียรติฉันเลยนะคะน้อย
เฮ้ยนี่แกคิดว่าบุกมาข่มขู่สอถึงที่แล้วจะได้กลับไปง่ายๆงั้นเหรอแกก็แค่ไอ้มะนาวขี้เก๊กจะเท่าไหร่กันวะ เจอหมัดเวเฟอร์ขาหน่อยเป็นไง ฮ่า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  ข้าจะต่อยแกให้น้ำมะนาวกระจายเลย อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห
โดนัทยังมีรูแล้วเวเฟอร์อย่างยูทำไมจะมีรูไม่ได้
ไอ้ยักษ์โดนต่อยตัวเป็นรูโบเลยว่ะสารวัตรแม่งโคตรโหดโคตรอันตรายเลยตัวเป็นรูเลยแม่จ๋าเสียว
นี่เจ้าหน้าที่ XBI แกถูกจับแล้ว ข้อหาค้ายาเสพติด
ว้าเจ้าหน้าที่ XBI นี่เองมีหน้าวันนี้มันเงียบแปลกๆเว้ย
หยุดนะ เจ้าเงาะ ยอมให้จับซะดีๆ
หน่อยใครจะยอมให้แกจับวะนี่แน่เอาไปกินนี่แน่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  อย่าเข้ามานะเว้ย
ฮึม ขัดขืนการจับกุมงั้นเหรอ ฉุนฉุน
นี่แน่นี่แน่โอ้โหมันหลบไวจังเว้ย
ฮึ ยะเฮ้ย ฮึ หน่อย อย่างแกต้องเจอนี่ เจ้าเงาะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ อุ๊บออก จ้าช่วยด้วยปล่อยฉันไปนะเว้ยช่วยด้วยโอ้ย
ห้อยต่องแต่งเป็นเงาะลดราคาเลยนะ นายกับฉันน่ะต่างกันแค่เสื้อผ้า ถ้าฉันขอแล้วนายไม่ให้ เราก็มาซัดกัน
หน่อยว่าไงนะไอ้หนู
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอขอบคุณพี่ยามหน้าโรงเรียน ขอบคุณครูอาจารย์ที่สอนอ่านสอนเขียน และขอบคุณปลาตะเพียนทั้งหลายเอ่ย
เฮ้ยเกาะแน่นๆนะน้อง ระวังตก
ตกหลุมรักกันเหรอ
อืมบินไปเลยบินไป เฮ้ยช้าๆหน่อยก็ได้เว้ยไข่มันหวิววิว